เจ้าพาคอยเห็นหยัง
ผมก็อยากสัมภาษณ์เปิดใจ
เอา เปิดเรื่องอีหยัง
กับแม่น้อยนี่แหละ
เรื่องหยังอ่ะ อืมมีอะไร
เรื่องขออนุญาตสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวได้ไหม
คืออะไรอ่ะ
ก็ถามไปเรื่อยๆ
นะเรื่อง ประวัติแต่ก่อนกับสามีกับอะไรเหรอ
ไม่ เอาแบบผมไม่อยากจะถามไง ว่าตอนนี้ แม่น้อยอ่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
จะย่างเข้าเจ็ดสิบสาม
ตอนนี้ก็คือเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองอีกไม่กี่เดือนก็เจ็ดสิบสามแล้ว
อืม
อืม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านสารแหน news นะครับวันนี้นะครับผมจะสารแหน แม่น้อยนะครับเป็นคนชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเธออายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามอืม ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ ก็
กับไม่ตอบ
ตอบตอบอยู่ดีตอบไม่ได้ก็ตอบ
โอ้เหรอ อืม
นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรื่องราวต่อไปนี้นะครับอาจจะถามอะไรที่หลายๆท่านหลายๆคนนะครับอมองแล้วอาจจะว่าทำไมถามซอกแซกจังอันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยล่วงหน้าก่อนนะครับเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าลูกหลานล่วงเกิน นะครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม
วันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะ
สาธุ เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสาม คิด อยากจะมีผัวไหม ไม่คิด
ไม่คิดอยากมี
อืม
อืม
เอ่อหมดประจำเดือนหรือยัง
ยัง
ยังไม่หมด
อืม
รู้ได้ไงว่ายังไม่หมด
ก็มันมาทุกเดือนอ่ะ
มาทุกเดือน
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนี่ยปกติเออปกติมันจะมาปลายเดือนอย่างนี้แหละ
เริ่ม เหรอ
อืม
แล้วแล้วเวลาเป็น ก่อนจะเป็นประจำเดือนเนี่ย มีอารมณ์หงุดหงิดไหมอะไรไหม
ไม่ไม่หงุดหงิดมีแต่หิวกับหิวมีแต่อยากกับอยาก
อ๋ออยากอะไรหิวอะไรอ่ะ
อยากส้มอยากกินข้าวอยากกินนั่นนี่นี่กินข้าวอร่อย
อ๋ออารมณ์
อารมณ์ดี เป็นมาปกติไม่ปวดท้องไม่ปวดหัว
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไข้
อืม
ปกติเด็กน้อยตั้งแต่ เริ่มสาวขึ้นมา แต่แต่บุคคลนะไม่เป็นหมดนะ บางคนปวดท้องเป็นไข้ทับฤดู
เนาะ
แต่แม่น้อยชีวิตแม่น้อยเป็นก็สบายสบายเป็นสามวันสี่วันแรงด้วย
ท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชมจะเชื่อหรือไม่ อายุเจ็ดสิบเกือบเกือบเจ็ดสิบสาม มีประจำเดือน
ทุกเดือนด้วย
อืม
เรื่องจริงไม่ได้โกหก
ดังนั้นก็มีลูกได้อะสิ
ก็มันไม่มีผัวแล้วจะมีใครอ่ะ
สมมุติว่ามีผัวเนี่ยมีลูกได้ใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นไปได้
เหรอ
ฝรั่งอยู่เมืองนอกแปดสิบเขายังท้องได้เลย
แล้วลูกออกมาจะสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ดีถ้าแม่แข็งแรงพ่อมันแข็งแรงก็ต้องสมบูรณ์
แล้วอืมอันนี้นี่แม่น้อยแข็งแรงไหมเนี่ย
แข็งแรงสิ
อย่างนั้นลูกออกมาก็ต้องสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่สิซบสามสิบสองคนละ
อืม ครบสามสองประการเลยอืม
อืม
เอาสมมุติว่าแม่น้อยเนี่ย มีผัว แล้วแม่น้อยตั้งท้องแม่น้อยคิดว่าแม่น้อยจะเลี้ยงลูกไหวไหม
อืม ไหวสิ
ไหวใช่ไหมอืมชอบชอบเด็กไหม
อืม ชอบ
อืม
วันนี้ยิ่งไปเห็นยิ่งอยากได้มันน่ารักดี
อ๋ออยากยังอยากเลี้ยงลูกลูกอยู่ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
อืม
เอา ไม่มีผัวมานานหรือยังแม่น้อย
ก็คิดดูเอาตั้งแต่อายุห้าสิบสองปีละ
ทำไมอ่ะไม่มีผัวมาตั้งแต่โน่น
อืม ใช่
ห้าสิบสองเจ็ดสิบสองยี่สิบปี
ยี่สิบ อืมยี่
ยี่สิบเอ็ดปี
อืมประมาณนั้นแหละ
ที่ไม่มีผัวไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
มีแต่ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่อยากมีภาระ
อ๋อ
มันดีมีแต่มาอ่านกินเรา
มาอ่านกินมาอ่านกินตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แล้ว
ไม่ไม่ทำจริงเขามาอ่านกินเราแบบไหน
อืม ก็ตอนแรก
ครับ
สามีเราเสียชีวิตใช่ไหม
ครับ
เราก็อาจจะมีโน่นมีนี่บ้างอืม
ครับ
เออเขาก็
อ๋อมีมีทรัพย์สินอะไรประมาณนี้เมื่อก่อน
อืมเขาอาจจะมีเออไอ้นี้มันสามีมันไปแล้วมันอาจจะมาเกาะแกะเกาะแกะมีหนุ่มมั่งแก่บ้าง
อ๋อ อ๋อมาอืม
เออ ฝรั่งก็มีฝรั่งหนุ่มก็มีฝรั่งแก่ก็มี
อ๋อ
คนไทยก็มีเยอะแยะอืม
อืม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 
แต่เราไม่เอา
เราได้บอกเขาไหมว่าเรามีสมบัติอะไรเงี้ย
ไม่ได้บอก
เอาทำไมเขามาเกาะแกะเราอ่ะ
ก็เขาคิดว่าเราเป็นแม่ไม้
อ๋อ
ทรงเครื่องละมั้ง
อ๋ออ๋ออืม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 
<laughs> แต่ที่จริงเราไม่มีหรอก
ไม่มีใช่ไหม
เขาคิดว่าเราจะมีไง
อ๋อดูหน้าตาเหมือนคนจะมีตังอะไรประมาณนี้อืม
อ้าว ก็คนมีฐานะหน่อยเนาะ
อ
เออื
ม
พอจะมีอันชื่อเสียงอยู่ในจังหวัดอุดรนะ
อ๋อมีชื่อเสียงในจังหวัดอุดรนะผู้ชมอืมอืมอืม
อืม อืม อืมเอาสามีก็
ครับ
โอเคเนาะ
อืมอืม
อืม แต่ แต่ไม่คิดว่าจะเอานะพูดถึงมีคนมา
เหรอ
สามีเสียชีวิต ทำบุญร้อยปีร้อยอ้อยร้อยวันให้สามี
ครับ ครับ
ทำบุญได้สองสามวันเขาเขาเขามาขอลูกสาวเลยเขาบอกว่า
ครับ
อ่า ให้ถามแม่ให้ให้พ่อนอน
ครับ
แม่จะพ่อจะมาขอแต่งแม่จะโอเคไหมเขาเขามาติดต่อทางลูกก่อน
อืมอืมครับ
ลูกลูกว่า แล้วแต่แม่หนูหนูไม่
อ๋อแล้วแต่แม่แม่แม่อยากจะ
ไม่เออเออแม่เอาก็ตามตามสบาย
อ่าอ่าอ่าอ๋อตามใจแม่ว่างั้นเถอะอืม
เออ เออเขาก็บอกถามแม่เอาเองหนูหนูตัดสินไม่ได้มันอันนั้นมันตัวตนของแม่
อ๋ออ๋อ
แม่อยากเอาไปอยากได้เอาไปหนูไม่ห้าม
แล้วสมมุติว่าคนที่เขาดูอยู่เนี่ย
อืม
นะครับ เขาเห็น ผมสัมภาษณ์แม่น้อยแล้วนะ
อืมอืม
เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามเนี่ย
อืม
บอกว่ามีประจำเดือนเนี่ยเขาจะไม่
อืม
เขาจะไม่ประหลาดใจหรือเขาจะ
ไม่ประหลาดยูทูบเบอร์เป็นบางคนเขารู้เพราะเขาเคยนอนห้องเดียวกับแม่น้อย
แล้วเขาเห็น
เห็นสิ
เหรอ
เขาบอกอะไรแม่น้อยเป็นประจำเดือนเหรอนอนห้องเดียวกัน
เหรอ
ยูทูบเบอร์สองคนด้วย
เหรอ
เออเขายังงงเลย
อืม เอา
อืม
ไปเอายูทูบเบอร์มานอนยังไงอ่ะ
ผู้หญิงไงผู้หญิงสองคน
เนาะ เหรอ
เออวันนี้นอนห้องเดียวกันเราก็บังเอิญวันนั้นเราเป็นไง เราก็มีผ้าอนามัยไปก่อนนอนเราก็เปลี่ยนเงี้ยเขาบอกทำอะไรอ่ะ
เหรอ อืม
แม่เป็นเหม็นจริงด้วย
อืม
ก็ดูเองที่เขาเขาก็ไปดูหอดผ้าอนามัยพุ่นละ
เหรอโอ้โห
เขาก็บอกว่างงเลยงงเขาบอก
มันเป็นไปได้หรือบางคนเขาบอกว่า
ก็นั่นแหละเขา
ห้าห้าสิบปีก็หมดแล้วนะบางคนอ่ะ
อืมแต่
หรือท่านผู้ชมครับท่านใดนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอ่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนผู้หญิงเกือบร้อยปีเนี่ยนะครับ มีประจำเดือน
ไปหาหมอหมอก็ยังงง
หมอบอกว่าไง
หมอบอกว่าตั้งแต่เขาเป็นหมอมาเนี่ย ในชีวิตของเขาเนี่ยใกล้จะเกษียณแล้วเขาเพิ่งเจอ เคสแรกอืม
เคสแรกเลยเหรอ
ใช่ในจังหวัดอุดร แม่ไปสามหมอ
อืม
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 นั่นแหละเขาก็พูดเบิดแต่บอกคุณหมอจะเป็นอะไรไหม เขาก็ตรวจหมดทุกอย่าง
เหรอ
เขาบอกว่าไม่มีปัญหาฮอร์โมนดีเลือดเลือดลมเราดีเราร่างกายเราโอเค
อืม เหรอ อืม
มันก็เป็นไปได้ไม่แปลกหมอบอก
เหรออืมอายุขนาดนี้มีหมอยไหม
ดกด้วย <laughs> เอาจริง
เอาจริงเหรอ ดกด้วย
ๆโย้ย
เอาจริงเหรอ
เอาเรื่องจริงตัด
ปกติป่าป่านนี้มันร่วงหมดแล้วนะ
ดำปื๊ดเลย
จริงเหรอ
อืม
เอ๊ะผมจะเชื่อดีไหมเนี่ย
หืม
แล้วแล้วพิสูจน์อีกให้พิสูจน์
พิสูจน์ พิสูจน์ไหมล่ะ
อุ้ยตาย
<laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น ไม่ไม่
มีจริงๆเหรอ
มี
เหรอ
อันนี้พูดไม่โกหก
เราเคยไปตัดหมอยไหม
เดือนหนึ่งสองครั้ง
ตัดเองหรือเขาตัดให้
ตัดเอง
ตัดเองเอาไม่กลัวมันหนีบอันนั้นเหรอ
เราก็ระวังเอาตัวเนาะ
เหรอ
โอ้
ตัดทำไมทำไมตัดทำไม
ทำ มันรำคาญไง
อ๋อรำคาญ
อืม
อ๋อมันรำคาญแบบไหนผมงงมากเลย
อ้าวเข้าห้องน้ำอะไรก็คิดดูเอาผมเราไม่มัดเนี่ยมันรำคาญไหมเนี่ย อืม
อ๋อมันจะเป็นแบบ เป็นแบบเออ
เธอวาดภาพนะ
ครับเอาเอาเอาลองลองวาดภาพให้หน่อยหน่อย
<laughs> มันก็จะอย่างว่าล่ะมันมันมันก็สองข้างเนาะอันนี้พูดง่ายๆมันก็
ครับ
มันก็ยาวมันก็รำคาญ
อืมอืม
แต่คนแก่บางคนเขาจะร่วงหมด
เหรอ
อืมออกมาก็จะงอก
แสดงว่าแม่น้อยนี่
แต่แต่แม่น้อยไม่เคยพูดบท
เหรอ
ดำปันผม ของเชฟยังไม่ดำเท่าเลย
เหรอ
อืมเรื่องจริง
สาบานดิ
ไม่ต้องไปสาบานของจริง
สาบานดิว่าตัวเองพูดจริงอ่ะ
พูดจริง
เอาลองก็สาบานหน่อยสิ
ไม่ไม่มีโกหกอืม
เราสาบานดิเอา
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
เอาข้าพเจ้า
ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอก
เอางั้นเขาไม่เชื่อไงรายการ
ไม่เชื่อก็ตาม
รายการผมอ่ะ
มาดูเลยจะตัดให้ดูเลยนี่
เหรอ
เออเรื่องจริงเข้าห้องน้ำตัดเอามาใส่มือเธอเลยก็ได้
ป๊าด
เออ
เหรอ
โกหกทำไมทำไมของจริง
มันขึ้นมาบ่อยเลยเหรอ
เดือนนึงก็ตัดสองครั้งนะบ่อยไหมล่ะ
โอ้โหผมเนี่ยบอกตรงนะท่านผู้ชม
อืม อันนี้พูดเรื่องจริง
หัวหัวผมเนี่ยผมตัดเดือนละครั้งแต่ไม่น้อยตัดหมอยเดือนละสองครั้ง
คนเราอะสุขภาพแข็งแรงฮอร์โมนดีคือเราไม่ ถึงจะมีโรคประจำตัวแต่เราดูแลตัวเองแล้วหรือจะเป็นกับยาแม่น้อยก็ไม่รู้
เหรอ
เออผมก็ยาวเร็ว
อ๋อ
อันนั้นก็ยาวแล้วก็ดำด้วยยัง
เหรอ
ยังเอากระจกมองของตัวเองเลยเอ๊ะกูเป็นอะไรของกูวะเออ
เหรอเอากระจกส่องตัวเองได้ด้วย
เอ้าก็อยากรู้เนาะ
อ๋อ
เออ เดือนหนึ่งเขาต้องตัด
เหรอ
ขนาดบางคนดกๆเขาโกนเอา
เหรอ
แต่อันนี้เรา
อืม
คิดดูเอาถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเราจะผ่าตัดอะไรก็ก็แล้วแต่หมอจะโกนหมด
เหรออืม
อืมจะไม่ให้มี
อืม
บางทีเราเนี่ยกลับอายหมอ
ครับเดี๋ยวผม ผมรู้จักหมอท่านหนึ่ง สาธุขอคุณหมอรับสาย
หมอ
เอ้ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณหมอ
โอ้โหนานๆจะได้เจอได้คุยกันทีเนี่ย
พอพอดีขอขออนุญาตขออนุญาตสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องพิเศษก่อนเนื่องจากผมบันทึกบันทึกเทปอยู่อยากปรึกษาคุณหมอครับ
ได้ ครับครับผมครับผม
ครับเดี๋ยวกันนะคุณหมอ
ได้ครับ
คุณหมอพูดดังๆหน่อยนะครับเดี๋ยวแฟนคลับผมไม่ได้ยิน
ได้เลย ได้เลยได้
คือตอนนี้นะครับผม เอ่อสัมภาษณ์แขกรับเชิญของผมอยู่เขาอายุเขาอายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสาม
ครับ อ่ะครับ
นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขามีประจำเดือน เป็นประจำเดือนอยู่นะครับมีมีประจำเดือนนะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
ครับ ไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เพราะ เอ่อเขาอาจจะต้องมีปัญหาทางด้านมดลูกอักเสบไหม
ครับ
นะเออเกี่ยวกับลำไส้อักเสบไหม
ครับ
นะระบบภายในนะ
ครับ
เออมีการอักเสบอยู่แล้วถ้าไม่อักเสบจะมีประจำเดือนไม่ได้หรอกไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเขาเขาเขาบอกว่าเขาไปหาหมอนะครับที่จังหวัดของเขานะคุณหมอเขาเขาก็แปลกใจว่าเป็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ยครับ
นะ ไม่มี ครับแต่ตามตำราแล้วนะที่เราร่ำเรียนมาเนี่ย
ครับ
มันไม่เคยมีนะ
ไม่เคยมีไหมครับ
นะ เออไม่เคยไม่เคยมีเลยป่ะถ้าเกิดเกินมีเลือดออกมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นการอักเสบมากกว่า
นะครับ
นะ อืม
เป็นไม่สบายนี่ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ฮะมันจะป่วยไข้หรือว่าเออเอออาจจะเป็นมดลูกอักเสบภายระบบภายในอักเสบเนี่ยมีครับ
มีใช่ไหม
นะ
คือคือเขาเขาบอกเขาเป็นทุกเดือนเนี่ยจะอักเสบทุกเดือนเนี่ยเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
อักเสบทุกเดือนเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเป็นทุก
ก็เนี่ยเขาเขาก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะผู้หญิงทั่วไปอ่ะครับ
งานต้องต้องไปตรวจเอ่อสูโดยตรงแล้วนะเพราะว่าที่อ่ะไม่เคยมีเลยไง
เหรอครับ ไม่เคยมี
นะ อาจารย์นอกตำราผมหรือเปล่าผมไม่รู้
อ่ะในในประเทศไทยเรามันมันมันพอพอจะมีข่าวแบบนี้ไหมครับคุณหมอ
ไม่เคยมีเลยฮะ
ไม่เคยมีใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เราก็เลยอาจจะมีอะไรพิเศษมาเนี่ยอาจจะนอกตำราที่ผมได้รู้มาหรือเปล่า
เหรอครับอืม
นะ ที่ผมรู้มามันไม่เคยมีไงถ้าจะมีเกิดอักเสบภายในแน่นอน
แล้ว แล้วคุณหมอครับเอ่อกรณีแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
มีประจำเดือนแบบเนี้ยวัยเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเนี่ยเขาสามารถมีลูกได้ไหมสมมติว่าเป็นประจำเดือนจริง
ถ้าเป็นประจำเดือนได้มีสิครับมีได้
ๆแล้วแล้วลูกเขาออกมาจะสมบูรณ์หรือเปล่าครับคุณหมอ
เป็นความเสี่ยงนะครับ
เสี่ยงใช่ไหม
เป็นความเสี่ยงแค่สี่สิบขึ้นไปก็เริ่มจะเริ่มจะเสี่ยงแล้วนะนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ออกมาแล้วตรงข้ามกับอัจฉริยะหรืออัจฉริยะไปเลยก็มีแต่เราก็เป็นห่วงว่ามันจะไม่อัจฉริยะนะใช่ไหม
อ๋ออัจฉริยะคืออะไรครับคุณหมอ
ฉลาดมากๆฉลาดสุดมันเกิดฉลาดที่สุดเนี่ย
อะไรนะฮะ อ๋อฉลาดอ๋อออกมาอาจจะฉลาดสุดเลยแต่
เรากลัวตรงข้ามไง
อ๋อตัวของข้ามก็จะแบบไม่สมบูรณ์เป็นอะไรนะ
เออใช่เลย
เป็นเด็กโดมอะไรนี่แหละ
นะ ครับครับเนี่ย
ออทิสติก
หมอหมอก็เป็นห่วงแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าพูดมากปั๊บหมอจะบอกว่าก็ก็เสี่ยงนะครับอย่าอย่ามีเลยอย่างเงี้ยหมอจะแนะนำแบบนี้นะนะ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่หมอไม่ได้ห้ามแต่บอกคุณแนะนำว่าอย่ามีเลยใช่ไหมเป็นความเสี่ยงครับนะครับ
ครับ คุณหมอคุณหมอครับขออนุญาตถามอีกนิดนึง
ครับ
เนี่ยเขาอายุเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามสมมุติว่าเขา ตั้งท้องเขาคลอดลูกเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกเขาถึงอายุเท่าไหร่ครับ
อ้าวไม่แน่นะบางคนอายุยืนนะอ้าวเกิดอยู่อย่างหมอเชนว่าไงหมอเชนที่เก้าสิบกว่านี่ก็จะอยู่ร้อยยี่สิบปีอ่ะ
แล้วครับอ๋อเจ็ดสิบสมมติลูกออกมาสมมติ
อ่าอายุสิบปีแกก็เป็นเก้าสิบอ่ะก็เกิดอยู่เก้าสิบว่าไงอ่ะ
เก้าสิบก็แสดงว่าเลี้ยงลูกจนถึงอายุยี่สิบปีใช่ไหมครับ
เออเรียนรู้จนจบปริญญาอยู่นะ
โอ้โหเป็นไปได้
นะถ้าเป็นอายุแบบเนี้ยมีกี่คนล่ะประเทศไทย
ครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอ
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้คุณหมอนะครับว่า
ครับ
คนที่อ่าแขกในรายการผมเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวคุณหมอดูดูในคลิปนะครับอ่า
ผม
ครับ
ผมผมก็คิดอยู่แล้วว่าใคร
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหมอครับอ่าไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สบายดี
ครับแป๊บนึงนะครับผม
ครับผม
เอ่อครับท่านผู้ชมนี่ก็คือนายแพทย์สันติชัยนะครับหรือว่าคุณหมอเป่านั่นเองหลายคนรู้จักนะครับอ่าที่รักษาโรคมะเร็งนะครับก็อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับอ่าโรคหลายๆโรครักษาอะไรบ้างครับคุณหมอ
ทุกโรคแล้วครับแต่ที่มากที่สุดคือมะเร็ง
ทุก มะเร็งนะครับอืม
ครับ แต่ทุกโรคแหละนะ
คือคือคนอยู่แถวบ้านผมก็ล่วงไปแล้วสองนะครับมาตรวจพบอ่าระยะสุดท้ายนะครับ
พวกนี้มันเร็วมันแบ่งตัวเร็วขยายเร็วมาก
ครับอืม
พอรู้ปั๊บต้องรีบรักษาให้เร็วเลยถึงจะทันมันนะ
ครับอืมคือพอรู้แล้วนี่ก็คือรักษาเลยนะครับ
นี่ อันนี้รักษาเลยแล้วเขาทบตรงไหนรีบตามตรงนั้นทุกจุดอ่ะนะ
ครับอืม
ไม่ไม่งั้นเราตามไม่ทันเอามันไม่อยู่นะ
อืม
ใหญ่ตัวแรงแบ่งตัวเร็วมากนะฮะ
ครับ
เร็วนะโอเคเชฟยันสุขภาพดีนะ
สุขภาพดีครับผม
ได้มากรุงเทพมากินกลางเลยมีมีโอกาสมีเวลาเยอะนะ
ก็ ตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพแล้วครับ
อ้าวมาตั้งเมื่อไหร่มาตั้งเมื่อไหร่
ผมมาได้สองวันแล้วครับ
แล้วที่กลับเมื่อไหร่
เอ่อก็ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับ
เลย
ครับผม
มีเวลาวันไหนบอกผมมาเลยนะว่า
ก็เดี๋ยวกันนะครับผมก็จะมีเวลาหลังจากยี่สิบ
จะไปหา หัว
ยี่สิบแปดไปนะครับจะมีเวลาอยู่ประมาณวันสองวัน
ว่า คุยคุณเรื่องมวยคุณบอกเชฟยันมาถึงงานแน่นมากงั้นงั้นผมไม่รบกวน
ครับผมขอบคุณมากครับผม
โอเคนะครับ
ครับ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 สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมนะครับเสียงเมื่อสักครู่นี้ครับเป็น คุณหมอเปานะครับเนาะรักษาด้านสมุนไพรโรคมะเร็งโรคทุกอย่างนะครับไม่ว่าเริ่มตั้งแต่เป็นไข้หวัดจนถึงโรคร้ายนะครับรักษาแต่นะครับต้อง รักษาตั้งแต่แรกๆนะครับไม่ใช่เป็นแล้วก็ไปรักษาอันนู่นอันนี้มาจนหมดที่จะรักษาแล้วนะครับ ค่อยมาปรึกษาคุณหมอเปาอย่างนั้นคงช่วยอะไรไม่ได้นะครับเนาะระยะหนึ่งระยะสองนะครับ หายนะครับระยะสามระยะสี่ระยะสามก็ยังพออยู่ระยะสี่ก็วัดเอาเองนะครับว่าจะหายหรือไม่หายนะครับเนาะก็บางคนก็นะครับ ไปนะครับไปรักษาไปหมดเงินหมดทองหมดเนื้อหมดตัวหมดนาหมดไร่มานะครับแล้วนะครับมาหาคุณหมอก็แบบ เอายาเข้าปากก็กลืนไม่ลงแล้วอันนั้นก็คุณหมอก็ช่วยไม่ได้นะครับเนาะยังไงซะนะครับเนาะหากท่านใดนะครับเนาะมีปัญหาเรื่องสุขภาพปรึกษาคุณหมอเปา คลินิกเขาอยู่ราชบุรีนะครับเนาะก็เป็นคุณหมอด้านสมุนไพรนะครับเนาะลองปรึกษาหารือกันได้นะครับเนาะยาเขาไม่แพงนะครับแล้วก็คนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับ หลายคนนะครับหายผมบอกไว้ก่อนนะครับหลายคนหายไม่ใช่หายทุกคนอันที่ไม่หายคืออะไรท่านผู้ชมระยะสี่ ระยะห้าไปแล้วนะครับนะครับค่อยมาหาคุณหมออันนั้นก็นะครับหายไม่ได้นะแต่หายจากโรคนี้ได้ส่วนผู้หญิงคนที่อยู่ข้างๆผมนะครับคุณหมอเขาบอกว่า impossible
อืม
แปลว่าอะไร
เป็นไปไม่ได้
อ่าแล้วคุณคิดว่าอย่างไรครับตรงนี้
ไปคลินิกก็ไปไปโรงพยาบาลก็ไปเขาบอกว่าเขาเป็นหมอมาเขาก็เจอเคสแรก
อืม น่าจะหนึ่งในล้าน
ใช่เขาบอกเจอคนเดียวในโลกเนี่ยเขาพูดแบบนี้เลย
อืม
เขายังไม่เคยเจอ
ครับ
เขาบอกเคสแรกนะ
เหรอ
แม่เนี่ยเขาเอาบัตรไปดูด้วยเจ็ดสิบสองปีแล้ว
อืม
มันมันอัศจรรย์จริงๆเขาก็ถามแม่เหนื่อยไหม
อืม อืมครับ
เขาตรวจมดลูกแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหา
อืมไม่มีปัญหา
ตรวจภายในแล้วตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่มีปัญหา
อืมอืม
แล้วก็ เดือนนี้เป็นหายแล้วเดือนที่สองไปอีกคุณหมอมันมันยังเป็นอยู่
เออ ผมถามนิดนึงเป็นเป็นประจำเดือนที่ว่าเนี่ยเป็นเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้ง
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เป็นทีหนึ่งสามวัน
ทุกวันที่เท่าไหร่
ทุกนี่แหละปลายเดือนนี่แหละเริ่มยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามันมันจะเริ่มเป็น
เริ่มเป็นเลยใช่ไหมอืม
อืมอืม มันจะเป็นเวลาของมัน
อืม
ก่อนก่อนจะถึงเนี่ย คือมันก็ก็จะแปลกเราจะหิวข้าวกิน กินจุกกินจิกอ่ะอยากนั้นอย่างนี้นะเห็นอะไรก็น้ำลายไหลเนี่ย
อืมอ๋อ ครั้งนี้อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่กับผมก่อน
เนอะ
เพราะว่าผมอยากพิสูจน์เพราะว่านี่ก็วันนี้ก็ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหม
อืม
ปกติก็จะเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหม
เออก็ก็เริ่มไปนั่นแหละ
อืม
เออก็แล้วแต่มันจะมาวันไหน
นะ อย่าไปเอาอะไรไปแย่แล้วก็เอามานะผมผมอยาก
บ้าสิ
ไม่ผมก็อยากรู้ไงว่าเออ ประเทศไทยเรามันมีแบบนี้ด้วยเหรืออะไรเงี้ย
ก็มีจริงอ่ะทุกทุกเดือนอ่ะ
อืม
ก็บางทีก็มานั่นแหละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วแต่มัน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหก
หากท่านใดนะครับ เป็นเหมือนแม่น้อยที่อยู่ข้างๆผม
แต่เราก็แข็งแรงไง
ครับ
อืมไม่เหนื่อย
ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ท่านใดนะครับเคยเห็น นะครับลักษณะแบบนี้ก็ช่วย เขียนคอมเมนต์มาหน่อยว่าเราเจอเราเห็นหรือว่าท่านเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับเนาะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณหมอเปานายแพทย์สันติชัยนะครับเนาะ ชมอยู่บนหน้าจอนี่นะครับเนาะมีปัญหาเรื่องสุขภาพปรึกษาคุณหมอเปานะครับเนาะแล้วก็วันนี้ที่ขาดไม่ได้เนาะต้องขอขอบคุณนะครับแขก รายการของเรานะครับเนาะแม่น้อยนะครับก็ไปติดตามได้นะครับเขาก็เปิดช่อง YouTube ไปสอบถามเขาก็ได้นะครับว่าที่จริงแล้วเป็นยังไงเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวไปแชทไปคุยกับเขาได้ในช่อง
สกิดข่าวเก้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ